คลิปนี้ก็จะมาแนะนำหินเจียรแท่นขนาดหกนิ้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็อ่านเอานะครับ ไทลว่าไทเกอร์ Heavy Duty นะครับ ขนาดหกนิ้ว สามร้อยห้าสิบวัตต์ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบสอง บาท รวมค่าส่งเรียบร้อย ความกว้างของกล่องที่บรรจุมานะครับ กว้าง ยี่สิบ เซน สูง ยี่สิบหก เซน ความยาว สามสิบหก เซน สายไฟที่มากับเครื่องก็ยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ กาดนี่จะมีให้นะครับ กาดนี่เอามาประกอบเองจากกล่องก็มาประกอบกาดด้านบน ประกอบแท่นรอง แท่นรองเจียเพื่อป้องกันนิ้วมือ เสียงเงียบใช้ได้ครับ สมราคา เรื่องความทนทานว่าอีกทีนะครับ แต่ดูจากเบื้องต้นถือว่าผ่าน เดี๋ยวมาทดลองใช้เครื่องดูนะครับ แท่นที่วางนี้ไม่ได้ยึดเจาะจับนะครับ มันเป็นเป็นต่างตั้งเล็กๆ เอาแท่นหินเจียรมาวางได้เลย ไม่มีสั่นไม่มีกระโดด เดี๋ยวลองมารับดอกสว่านดูว่าเป็นไงครับ กำลังใช้ได้ไหม รับดอกสว่านคมดีไหมถือว่ากินงานนุ่มนวลนะครับ กินงานนุ่มนวลใช้ในการรับดอกสว่านได้อย่างสบายใช้ได้ครับใช้ได้ อย่างรับดอกสว่านนี่ก็ถือว่าใช้ได้ ถ้างานหนักๆก็หรืองานขัดก็อาจจะต้องเปลี่ยนใบ จากราคาพันนิดๆถือว่าผ่านนะครับ หินเจียรตัวนี้ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็พบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ